สวัสดีค่ะ อยู่กับแคสตี้นะคะ กับการ cast เกม Video Game The Game ค่ะ ก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าเนาะ นี่เป็นเกมแรกของเรา เราก็ยังไม่รู้จักกันเลย โอเค ก่อนอื่นเลย เรามีชื่อว่าแคสตี้นะคะเรียกว่าแคสตี้ละกัน ไม่ใช่ชื่อเราจริงๆหรอก แต่ว่าให้เรียกว่าแคสตี้ละกัน มันย่อมาจาก Castanry ซึ่งเป็นชื่อ channel ของเรานั่นเอง แล้วก็อย่างที่บอกไปนี่เป็นเกมแรกของแคสตี้นะคะ ก็ขอให้ช่วยติชมคอมเมนต์ด้วยว่าอะไรควรปรับปรุงอะไรควรทำให้ดีขึ้น ค่ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้แคสตี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราว่าเรามาเริ่มเกมกันดีกว่า เกม Video Game The Game ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย Click to continue โอเค เกมนี้พี่แนะนำมานะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง จุ๊บยิง ยิงจุ๊บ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  อัปเกรดค่ะ ต่อไปก็ อะไรคะเนี่ย ยิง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  มันยิงไม่ได้อ่ะ มันคืออะไร เดี๋ยว เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ มันเล่นยังไงเนี่ย มันเหมือนอัปเกรดอีกแล้ว แล้วก็ยิง ยิงไม่ได้ แล้ว ยิงยิงยิงค่ะ ยิงยิง แล้วก็ยิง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 ก็ไปยิง แล้วก็ให้ยิงต่อไปนะคะ มันเป็นเกมอะไรเนี่ย ทำไมมันดูงงๆ what the fuck เกม มันอะไรเนี่ย
Game.
จบแล้ว เดี๋ยวนะ แคสตี้ทำอะไรผิดลงไปหรือเปล่าคะ คือว่าตอนนี้มันจบแบบนี้ มันเป็นเกมแบบนี้เหรอคะ เราว่ากันเรา เลิกเล่นดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ยังไงก็ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คือแคสตี้ขอจบแบบงงๆตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ลาก่อย